สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ผมก็จะมาวาดปิแอโร่กันนะครับอ่าซึ่งก็เป็นตัวตลกนั่นเองครับ แต่ว่ามาจากเรื่องอะไรอันนี้นี่ผมไม่รู้ได้เลยนะ <laughs> ซึ่งผมก็เอามาจากอ่าตัวที่อยู่ตรง ตรงหน้าเว็บของน้องฝนที่ชอบทีวีเมนนะนะอ่าก็ในเมื่อน้องชอบก็จัดไปเลยดีครับมาเดี๋ยวมาดูเวอร์ปิแอโร่เวอร์ชันสกายนะว่าจะเป็นยังไง <laughs> อาจจะไม่เหมือนเวอร์ชั่นที่น้องชอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาวาดกันครับโดยการวาดนี่ทรงทรงหัวก่อนเลยนะมีตาแหลมๆตาโค้งๆแหลมๆอย่างเงี้ยแล้วก็วาดปากเลยนะปากยิ้มๆมันเป็นหน้ากากตัวตลกที่ดูแล้วหลอนๆพิลึกนะ เนี่ยดูยิ้มดินี่ฟัน เอาจริงๆตัวตลกนี่ถ้าดูจริงๆตอนกลางคืนมืดๆนี่ก็หลอนเลยนะ หน้าโคตรน่ากลัว เนี่ย ประมาณนี้เลยเหมือนอารมณ์เป็นตัวโจ๊กเกอร์นะเออเนี่ย ตาแหลมๆแล้วนี่คือเส้นหน้าผากก็จะมีทรงทรงของหัวนะครับนี่ประมาณนี้ อืม แล้วก็มีทรงผมทรงผมด้านหน้า ก็จะแบบแสกกลางแล้วก็นี่ด้านข้าง อ่า ริ้วออกมาหน่อยนึงนี่ เวลาวาดผมก็วาดเป็นก้อนๆก่อนก็ได้นะแล้วค่อยมาซอยย่อยอ่า นี่ มันจะใกล้ๆหางตาเลยนะครับสองข้างด้านข้าง นี่แล้วนี่ทรงผมย้อยมา จึ๊กอย่างนี้โอเค ข้อดีของการวาดเปียโรคือก็เรา ไม่จำเป็นจะต้องวาดหน้าตานะเพราะว่ามันใส่หน้ากากนั่นเองครับทำให้การวาดครั้งนี้ดูง่ายเพราะว่า character นี่ที่ยากสุดก็คือหน้าตาแล้วนะ <laughs> ฉะนั้นนี่ใส่หน้ากากก็เลยค่อนข้างจะง่ายนิดนึง อ่าโอเค นี่ทรงผม ก็ไล่เฉดมาครับ จัด detail ไปเรื่อยๆทีละเส้น อืม เนี่ยแบบเนี้ยค่อยๆไป และนี่คือทรงผมด้านข้างนะครับก็จะยาวลงมาแบบเท่ๆนี่ผิวสลวยออกมาอย่างนี้เลย คางแหลมๆหน่อยอ่ะ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะ มีผมด้านข้างแบบปล่อยๆลงมายาวๆสวยๆนี่ โค้งมั่วๆไปเลยนะนี่แบบนี้เลย อ่าฮะ นี่เติมปลายผมให้หน่อยจะได้เท่ นะครับค่อยๆค่อยๆเติมค่อยๆซอยนะโอเค เนี่ยพอเรามีโครงขึ้นออกมาได้เราค่อยๆเล็มรายละเอียด detail ทีละนิดทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวมันก็จะโอ้เวอร์วังอลังการนะสวยงามนี่ เน้นที่ปากหน่อย <laughs> ดูแล้วโกงๆเลยอะ นี่เติม detail เนี่ยตามันก็จะป้ายอย่างเงี้ย มีแหลมๆฉีกออกมาเหมือนหน้าบาก ลงมาถึงปากเลยอันนี้ แล้วก็ต่อนิดนึงอย่างเงี้ยอ่าฮะ ต่อไปก็นี่ก็คือคอ แล้วก็เป็น anatomy อนาถานะครับอันนี้คือเส้นบนสุดคือเส้นไหปลาร้าแล้วก็เส้นตรงกลางแนวตั้งก็คือเส้น balance นะครับแล้วก็ลากมาเป็นโครงสี่เหลี่ยมเป็นตึกเลย นี่คือโครงล่างของตัวนะแล้วก็นี่คือเส้นเอวเส้นแนวนอนล่างสุดคือเส้นสะโพกแล้วก็กางเกงในสามเหลี่ยมหัวทิ่มแล้วก็ขา นี่สุดประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมจะวาดให้มันมือมาถือดอกกุหลาบนะครับอืม แหมก็วาดคู่กับไอซ์รัชนกพอดีเลยนะก็แบบตามจีบเลยนะ <laughs> ถือดอกกุหลาบซะเลย มา นี่ วาดมือประมาณนี้อ่ะนี่เราได้มือถือละ มือมาถือดอกกุหลาบแล้วก็นี่คือแขนท่อนล่างอ่า ล่างโคมไปคร่าวๆครับแบบนี้ มืออีกข้างหนึ่งก็ ไขว้หลังไปอ่านี่แค่นี้เราก็ได้อ่าท่าทางที่เราต้องการแล้วจากนั้นเราก็เติมแต่ง detail รายละเอียดครับตรงนี้ก็เป็นดอกกุหลาบกลมๆวาดเป็นโครงไปก่อนแล้วก็ค่อยๆซอย ซอยเป็นกลีบๆนี่ นี่ครับพยายามวาดเป็นกลีบๆนะ <laughs> แต่ของผมนี่จินตนาการเหมือนกับกระดาษกระดาษกระยุยขยุ่ยอย่างเงี้ย <laughs> แบบกระดาษโดนขยำอ่ะเออลากไปก็จะกลายเป็นดอกกุหลาบนี่อย่างงี้ สวยแล้วนี่คือกิ่งมัน วาดนิ้วให้ชัดเจนนี่คือนิ้วนะนิ้วมือ นิ้วชี้อยู่นี่ โอเคสวยขึ้นนิดนึงอ่าดอกกุหลาบนี่เป็นกิ่งมัน ยาวลงมาฟึบโอเค นี่ อ่า เติมถุงมือไป ยาวเลย โอเค ต่อไปส่วนของคอก็จะเป็นเหมือนกับตัวตลกตัวโจ๊กเกอร์เลยนะเนี่ยมันจะเป็นคออย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรเดียเนี่ย เนี่ย ตรงบ่ามันเนี่ย อืม แล้วก็ย้อยโชะ อ่า เป็นเป็นมันเหมือนกับเป็นผู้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 นะอย่างเงี้ย อืม นี่อันนี้ทรงผม โอเคดูให้ดีนะบางทีเส้นหลายเส้นแล้วทำให้เราดูงงได้เหมือนกันนะ <laughs> ผมนี่ก็งงโคตรบ่อยอะ พอดีหลายเส้นเกิน เวลาเราวาดรูปเราต้องมีสติด้วยนะ <laughs> อย่าวาดแบบแบบใจลอยอ่ะวาดใจลอยนี่บางทีก็เบลอเลยนะลืมไปเลยอ่ะ นี่ โอเค ใช้ได้ครับอย่างนี้ฮะ <laughs> ต่อไปก็เป็นส่วนกับอะไรเนี่ยที่มันย้อยลงมาเนี่ย มันจะมีอยู่สองเส้นเหมือนเหมือนหมวกซันตาคลอสอ่ะ นี่ เรียกว่าอะไรไม่รู้ย้อยยาวลงมา นี่แล้วก็กลมๆอ่ะ เป็นชุดของมันนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะป่องๆหน่อย แขนท่อนบนก็จะป่องๆบวมๆอย่างนี้ แล้วก็เชื่อมกับตรงข้อศอก ตรงนี้ก็กว้างๆปีกกว้าง โอเคแล้วก็มีลายตรงนี้ เหมือนกันครับอ่าแหลมๆ โอเคง่ายๆอย่างนี้ครับ อ่าตรงนี้คือ เอวแล้ว วาดเป็นผ้าโพกเอวปุ๊บ นี่ประมาณนี้ ชุดก็ เชื่อมตรงนี้ อืม นี่คือเสื้อกั๊กมันแล้วก็ตามมาด้วยอ่าลายไอ้เขาเรียกว่าเชือกเชือกผูกร้อย รัดกันเป็นกากบาท จึก นี่ ลากขึ้นไปเลย ฟึบ อ่าตัดกันเป็นกากบาท โอเค แล้วก็จะมี แขน แขนง่ายๆเลยนะแขนข้างนี้เอาไว้ไขว้หลังเลย <laughs> อ่าจะได้ดูเท่ ดูเท่แล้วไม่พอนะวาดง่ายอีกต่างหาก ปึ๊บ เนี่ยประมาณนี้แล้วก็ไขว้เบื้องหลังเลย สวย นี่ อันนี้ก็ง่ายๆเลยนะอ่าหากเราวาดบ่อยๆหรือรายละเอียดดีเทลน้อยๆนะเราเป็นสายลวกที่เน้นฝึกการจำนะโอ้โหไอตัวนี้นี่ถือว่าวาดง่ายเลยนะดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรนะ เนี่ยขางเก่งง่ายๆเลยครับไม่มีไม่มีลายอะไรมาก โอเคอย่าลืมนะครับเป็นเป็นตัวตลกก็ต้องมีหมวกอ่า นี่หมวกไว้สุดท้ายเลยนะเพราะว่ามันยาว หมวกของเปียโรนี่ก็จะยาวอย่างนี้เลย มันเหมือนกับเป็นสามแฉก นี่ อันนี้แฉกที่หนึ่งแฉกที่สอง อืม ตอนนี้น้องฝนกำลังกำลังชอบเรื่องนี้อยู่นะกำลังติด <laughs> ถ้าติดแล้วเจอผมว่านี่วาดตามได้เลยนะเอออย่าอย่ามัวรอช้านะชอบสิ่งใดก็วาดสิ่งนั้นเลยนะ อ่านี่ถึงจะเป็นสายวาดรูปที่แท้จริงนะ <laughs> เจอปุ๊บวาดเลยนะอย่าดองครับ สายลวกไม่มีดองนะต้องวาดให้เสร็จนะ วาดเสร็จไม่พอวาดซ้ำอีกยิ่งดีครับ <laughs> เราจะได้วาดสิ่งที่เราชื่นชอบยิ่งวาดสิ่งเราชื่นชอบเรายิ่งพัฒนาได้ไวนะเออ อย่าอย่าฝึกการดองนะ พยายามฝึกวาดให้เสร็จวาดให้จบปิดงานให้เสร็จนี่ ถึงแม้มันจะลวกก็ไม่เป็นไรนะแต่ขอให้มันจบอืมนี่ แล้วตรงนี้ก็เป็นลายลายจะไม่เหมือนกับไอ้ไอ้ด้านข้างนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอย่างเงี้ยเป็นเหมือนกำแพงเมืองจีน โอเค แค่นี้เราก็ได้ปิแอโร่แบบ อย่างเท่ นี่ก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย ตัวตลกปิแอโร่คลั่งแฟชั่นผมสวยไม่แตกปลายด้วยไลแลกผสม pink อย่างรั่วๆแต่บอกเลยสวยกว่าที่คิดว่าใช้ chrome yellow แต้มเฮ้ยบอกเลยสีนี้สวยจริงละเลงมาเจต้าถมทั้งตัวเฮ้ยมือไม่มีเมื่อยหรอกเชื่อดิชโลม red brown อีกชั้นเฮ้ยเฟี้ยวจัดจัดจ้าบสุดๆดอกกุหลาบจีบสาวสี red สดๆระบายให้สุภาพอย่างเบามือที่เหลือใช้ Van Dyke Brown บวกกับ purple สีก็จะเป็นอย่างที่เห็นแจ่มแมวเฮ้ยปิแอโร่ก็เท่อยู่นะเนี่ย เพื่อนๆน้องๆตอนนี้สามารถสนับสนุนช่องวาดการ์ตูนประหยัดสีไม้ได้นะครับเมื่อสีไม้หมดเมื่อไหร่ก็จะได้มีเติมใหม่ทันทีกดสมัครได้เลย